สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Comic World Daily กันอีกแล้วนะครับ ในวันนี้นะครับผมวันเสาร์ชิลๆเนี่ยนะครับ ก่อนที่วันจันทร์เราจะไปเริ่มกับอีเวนต์สุดมันกันนะครับผมเกี่ยวกับตัวร้ายที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของแบทแมนนะครับ วันนี้เราก็เลยอยากจะมาทำคลิปชิลๆนะครับ มาสร้างกิจกรรม Interact กับท่านผู้ชมกันบ้างดีกว่าครับ โดยในวันนี้นะครับผมตัวของผมเองเนี่ยนะครับก็นึกนึกดูแล้วเออเราอยากแบบสนุกกับท่านผู้ชมอ่ะเราก็เลยนึกกิจกรรมขึ้นมาได้นะครับ ซึ่งตัวผมเองเนี่ยบอกกันเลยนะครับผมว่านอกจากการที่เรามีงานอดิเรกนะครับผมเป็นการค่อยๆดูมาเวลหาจุดนู้นจุดนี้ไปใช่ไหมว่าแบบเออมันจะมีจุดอะไรน่าสนใจในหนังของ เอ็ม ซี ยู หรือหนังของ ดี ซี ไหมในวันนี้นะครับผมเราก็นึกขึ้นมาได้อีกอย่างหนึ่งว่าสิ่งที่ผมชอบดูอีกอย่างหนึ่งนี่ครับผมก็คือสาวสวยใน เอ็ม ซี ยู นั่นเองครับแน่นอนเลยครับผมใน ดี ซี เนี่ยทีเด็ดยืนหนึ่งมาอยู่แล้วนะครับผมอย่าง Wonder Woman ก็คงไม่ต้องเถียงอะไรกันเยอะ แต่ใน Marvel เนี่ยนะครับผมด้วยความที่มันมีหนังอ่ะหลายเรื่องมากๆเลยนะครับเราก็แบบว่าเออมานั่งนึกดูสรุปแล้วเราชอบคนไหนที่สุดในจักรวาลหนัง Marvel กันวะก็นั่งคิดไปคิดมานะครับโหคิดอยู่ สามสี่ ชั่วโมงเลย ก็เลยเป็นเหตุที่ว่าทำไมคลิปวันนี้นะครับผมถึงลงช้าครับ ผมก็นั่งนึกมาก็เลยสรุปมาได้ ห้า อันดับนะครับผมเป็น top ไฟว์ นะครับผู้หญิงที่สวยที่สุดในสายตาของผมนะครับผมใน เอ็ม ซี ยู จักรวาล Marvel Cinematic Universe ซึ่งผมจะบอกกันต่อด้วยนะครับว่าไอ้ห้าอันดับนี้เป็น ห้า อันดับของตัวผมเองเท่านั้น ซึ่งผมก็มั่นใจเลยแหละว่ามันจะไม่ตรงกับหลายๆคน เพราะฉะนั้นนะครับผมถ้าท่านผู้ชมเนี่ยนะครับมีความคิดเห็นอะไรยังไงกันเนี่ยก็คอมเมนต์บอกมากันได้เลยนะครับผมว่าท่านผู้ชมเนี่ยชอบ ห้า อันดับมีใครกันบ้าง เราไปเริ่มที่อันดับที่ ห้า ของผมกันเลยดีกว่านะครับ อันดับที่ ห้า ของผมนะครับผมก็คือนาตาชาโรมานอฟนะครับหรือว่า Black Widow นั่นเอง ด้วยความที่ว่าเธอเนี่ยเป็นสาวสวยอยู่แล้วนะโผล่มาใน Iron Man เนี่ยก็เป็นเลขาอู้มันดูแบบน่ารักเหลือเกินสวยเหลือเกินถูกป่ะ และพอแบบยิ่งใส่ชุดแบบสายลับอย่างเงี้ยยิ่งดูแบบตีบวกเข้าไปเลย ก็เลยทำให้ตัวของเธอเนี่ยนะครับผมเข้ามาอยู่ในอันดับ ห้า ได้และเรียกได้ว่าตลอดเรื่องราวเนี่ยเธอมีบทเยอะมากๆในหนังหลายเรื่องอะทำให้เราได้เห็นความสวยและความเซ็กซี่ของเธอบ่อยมากๆเลย ก็เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งคนนะครับผมที่ชอบมากๆนะครับเฉิดฉายความเซ็กซี่มาแบบเต็มที่เลย ซึ่งถ้าจะให้พูดนะครับผมว่าอันดับความสวยเนี่ยอาจจะอันดับ ห้า นะ แต่อันดับความเซ็กซี่เนี่ยผมให้อันดับ สอง เลยครับจากนั้นนะครับผมเราไปดูอันดับต่อไปกันเลยดีกว่าครับกับอันดับที่ สี่ นะครับผมอย่างวานด้าแม็กซิมอฟหรือว่าสกาเลตวิชนั่นเองครับเรียกได้ว่าตัวของเธอเนี่ยนะครับมีจุดเด่นคือความสวยและรูปลักษณ์ที่ดูดีมากๆก็แล้วกันครับผมเรียกได้ว่าน่าดึงดูดมากๆเลยคือผู้ชายเห็นเนี่ยก็ต้องเรียกได้ว่าชอบเธอตกหลุมรักเธอเป็นธรรมดาอาจจะไม่ต้องใส่ชุดสายลับแบบ Black Widow เนี่ยแต่เรียกได้ว่าความสวยและความเซ็กซี่ของเธอนะครับผมมันกินขาดออกมาเลยใส่ชุดมิดชิดแค่ไหน ก็เซ็กซี่ได้นะครับผมผมก็เลยให้เธอเนี่ยชนะตัวของนาตาชาโรมานอฟไปครับทำให้ตัวของวานด้าแม็กซิมอฟเนี่ยเข้ามาอยู่ในอันดับที่ สี่ จากนั้นนะครับผมอันดับที่สามนะครับผมมากับชารอนคาร์เทอร์ครับทีมสายลับเหมือนกันนะครับผมเป็นหลานของเพกกี้คาร์เทอร์ซึ่งเรียกได้ว่าผมเนี่ยเอาจริงแพ้สาวผมแบบผมทองมากเลยนะแล้วหน้าของเธอเนี่ยคือแบบว่าโอ้โหมันเซ็กซี่มากจริงและตัวของผมติดตามนักแสดงคนนี้มาตั้งแต่อีกเรื่องหนึ่งแล้วด้วยครับที่เขาไปเล่นซีรีส์เนี่ยเป็นนางเอกเรื่อง Revenge มั้งจำเรื่องแบบแน่ๆไม่ได้แต่น่าจะประมาณนั้นแหละแต่เป็นนักแสดงคนเดียวกันผมก็เลยชอบเธอมาตั้งแต่ซีรีส์แล้วแล้วพอมาเห็นในหนังเนี่ยก็เรียกได้ว่าเอาใจผมไปเลยนะครับผมเอาใจไปทั้งใจเลยจ้าต่อกันดีกว่านะครับผมต่อกันดีกว่าครับอันนี้ไปสามคนแล้วถูกไหมอันดับสองจะเป็นใครไปได้เลยครับผมนอกจากเจนฟอสเตอร์ครับหลายๆคนอาจจะไม่ให้เจนฟอสเตอร์ติดอันดับมาด้วยนะแต่ตัวของผมเองเป็นแฟนคลับของนาตาลีพอร์ตแมนมาอยู่แล้วคือผมชอบเขามากๆอ่ะคือผมอ่ะตกหลุมรักเขาตอนแรกไม่ใช่ตกหลุมรักจากในหนังนะแต่เห็นเขาแบบจากโปสเตอร์โฆษณาน้ำหอมอ่ะแล้วแบบโอ้โหมันสวยมากมันเซ็กซี่มากนะครับผมผมก็เลยแบบมีเธอคนนี้เป็นแบบ spot ในใจอยู่แล้วอ่ะก็เลยทำให้ชนะนักแสดงคนอื่นที่แม้ว่าจะมีบทเด่นกว่าเยอะเนี่ยแต่ความสวยเนี่ยนะครับผมนาตาลีพอร์ตแมนกินขาดอย่างแน่นอนครับและต่อจากนั้นนะครับผมมาที่อันดับหนึ่งเลยดีกว่าขนาดสวยอย่างเจนฟอสเตอร์เนี่ยนะครับผมยังได้อันดับสองแล้วหนึ่งจะเป็นใครกันวะกัปตันมาเวลหรือเปล่านะไม่ใช่นะครับผมกัปตันมาเวลหรือว่าบรีลาสันเนี่ยไม่ได้ติดมาในอันดับของผมด้วยแต่อันดับที่หนึ่งของผมนะครับผมเป็นคนที่เรียกได้ว่าออกมาในหนังเรื่องเดียวอะแต่เด่นเหลือเกินนะครับผมแล้วแบบมันแบบไม่ซ้ำใครใน เอ็ม ซี ยู มากๆนะครับเพราะว่าคนใน เอ็ม ซี ยู ส่วนใหญ่ที่เด็ดๆดังๆมากๆปังๆเลยนะครับคงจะเป็นแนวฝรั่งถูกไหมแต่ที่หนึ่งของเราเนี่ยนะครับผมพูดมาขนาดนี้ก็คงรู้แล้วนะว่าใครมันคือเฮเลนโชนั่นเองนะครับหูยนักวิทยาศาสตร์จาก Age of Ultron นะครับผม หมอเกาหลีของเราเนี่ยเรียกได้ว่าโอ้โห เอาใจผมไปเลยยิ่งผมเป็นติ่งเกาหลีอยู่แล้วเนี่ยนะครับผมฝรั่งจะสวยขนาดไหนยังไงก็ขอไปเอเชียแล้วกันครับติ่งแบ็คพิงค์มันค้ำคอนะครับผมและคนที่แสดงบทนี้นะก็คือคอเรียคิมและเขาไปเล่นในไอเนี่ยด้วยอ่ะ Fantastic Beasts ก็เรียกได้ว่าเป็นแนวแบบร้ายๆก็ดูแบบเออมันดูเป็นแบบมันได้ทุกลุคจริงๆอ่ะเซ็กซี่ก็ได้น่ารักก็ดีลงตัวไปหมดทุกอย่างนะครับผมก็เลยให้เฮเลนโชนั้นอยู่ที่หนึ่งอ่ะลองไปดูหน้าของเธอกันชัดๆหน่อยนะครับโอ้โหใจละลายใจสลายไปเลยเรียกได้ว่าต่อให้เอาเจนฟอสเตอร์นะครับผมมารวมกับชารอนคาร์เทอร์เนี่ยตัวของผมเองก็คงจะเลือกเฮเลนโชไปตลอดกาลนะครับผมสำหรับ เอ็ม ซี ยู ในเรื่องนี้คนที่พอจะมาท้าชิงกับเฮเลนโชได้นะครับผมคงต้องรอลุ้นกันในแชงชีนะเพราะผมมาชอบคนเอเชียมากกว่าอยู่แล้วยังไงก็รอดูกันนะครับผมและนี่นะครับก็คือเรื่องราวสนุกๆเรื่องราวแบบขำๆแล้วกันครับที่เราเอามาพูดกันในวันนี้ให้ผู้ชมนะครับผมชอบใครอันดับเท่าไหร่กันบ้างก็ลองจัดอันดับ top ห้าของตัวเองหรือ top สิบหรืออะไรมาเลยก็ได้นะครับเน้นนะครับผมว่าไม่ดราม่าเอาแค่สนุกสนุกเฉยๆขำๆกันแบบเฮฮายิ้มกิ๊กกักเฉยๆนะครับผมไม่ได้มีเจตนาจะแบบว่าโอ้โหจะไปว่าใครว่าคนนี้สวยกว่าคนนั้นสวยกว่าอะไรก็ไม่ได้มีเจตนาร้ายๆแบบนั้นนะครับผมเรามีเจตนาดีนะเพื่อความสนุกครับผมโอเคครับในวันนี้หมดเวลาลงแล้วกับผมคงต้องขอลาไปก่อนยังไงก็อย่าลืมกดปุ่มไลค์กด subscribe ให้เราเช่นเคยบ๊ายบายครับสวัสดีครับไว้เจอกันในคลิปหน้าครับผม